สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมซันไซคาเฟ่ขอนแก่นค่ะ บรรยากาศดีมากเลย พามาชมวิวสวยๆนะคะ เป็นคาเฟ่ในจังหวัดขอนแก่นบรรยากาศวิวดีมากเลยค่ะ อาหารก็อร่อยกาแฟก็อร่อยนะคะ ฝนเพิ่งจะหยุดตกเมื่อกี้เองค่ะ เดี๋ยวพาลงไปชมข้างล่างนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเห็นสวยงามก็เลย ถ่ายทอดบรรยากาศมาให้ ให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็ถ้าถึงประมาณสักหกโมงเย็น ก็จะเริ่มเปิดไฟ บรรยากาศก็จะเริ่มสวยงาม จะเป็นบรรยากาศริมทุ่งนาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินชม ซุ้ม แต่ละซุ้มก็ห่างกันไม่เยอะ จะเห็นมีการปลูกมะม่วง อันนั้นก็จะเป็นมะพร้าว ขยับมาอีกนิดนึงก็เป็นมะม่วงเหมือนกันค่ะ ห่างกันประมาณสองเมตรประมาณนี้ค่ะ สองสามเมตร นี่ก็เป็นซุ้มที่สาม ด้านนี้ประมาณหกซุ้ม ก็มีมะม่วง ตรงกลางเป็นต้นมะพร้าว ขยับมาก็มะม่วงเหมือนกัน ไอเดียดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องลองเอาไปทำ การปลูกมะม่วง กับต้นมะพร้าว ตอนนี้บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นซุ้มที่หกค่ะ ฝั่งนี้มีอยู่ประมาณหกซุ้ม นี่เดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่ง นี่ก็เป็นวิวท้องทุ่งนา บรรยากาศร่มรื่น อืม อันนี้ก็สวยงาม สามารถขึ้นไปพักทานข้าวข้างบนได้ แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะเลือกเป็นซุ้ม ซุ้มเล็กๆ เป็นส่วนตัว มาดูอีกด้านหนึ่ง ทางนี้ บรรยากาศก็สวยงามเหมือนกันค่ะ เดินมาดูทางนี้ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก ไปโน่น เดี๋ยวพาเดินมาดูตรงกลางน้ำตรงนี้นะคะ อืม มีต้นมะพร้าวประมาณสามต้นประมาณนี้ อยู่ตรงกลางสระ นี่ก็มีโต๊ะเก้าอี้ นั่งชมบรรยากาศ ประมาณนี้นะคะ สวยงาม น่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีซุ้ม หกซุ้มเหมือนกัน แต่ด้านนี้ซุ้มจะติดกัน อืม บรรยากาศดี เห็นสถานที่ตรงไหนสวยๆงามๆก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายทอดลงในช่องให้ทุกท่านได้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ